กรณีที่สูญเสียอวัยวะ เมื่อสักครู่คนที่เป็นคนขับได้แค่ 35,000 ไม่ว่าจะคุณสูญเสียอวัยวะกี่ข้างก็แล้วแต่นะ 35,000 แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่มีส่วนประมาทในส่วนของกรณีสูญเสียอวัยวะเนี่ย เราจะได้ในส่วนของที่พรบเขากำหนดไว้ตามเงื่อนไขนะคะ ย้ำว่าเขากำหนดไว้ตามเงื่อนไข อย่างเช่นกรณีนิ้วหาย นิ้วขาด หรือนิ้วใช้การไม่ได้นะคะ ก็คือทุพพลภาพในส่วนนั้นอะสิ้นเชิงไปแล้วอะนะคะ บางคนบอกนิ้วยังอยู่นะ แต่ถามว่านิ้วนี้มีความรู้สึกไหมไม่มีแล้ว นิ้วนี้ทำอะไรได้ไหมไม่ได้แล้ว ถูกประเมินจากแพทย์มาว่ามันเสียหายสิ้นเชิง แบบนี้ในกรณีนี้นิ้วยังอยู่ไม่ได้ขาดแต่มันใช้การไม่ได้อย่างเงี้ยทางส่วนของพรบเนี่ยเขากำหนดเอาไว้ว่าจะได้ในส่วนนี้ 200,000 บาท นิ้วตั้งแต่1ข้อนิ้วขึ้นไปที่เสียหายนะคะ ได้ 200,000 บาทจากพรบและไม่ว่าจะกี่นิ้วก็ตาม ถ้าไม่ถึงข้อมือ เราจะได้ 200,000 บาทจากพรบนี่คือสิ่งที่พรบมีเงื่อนไขและกำหนดเอาไว้นะคะเมื่อ